สวัสดีเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์นะคะ วันนี้ควีนนี่ก็จะมาเทรดให้ดูนะด้วยทุนน้อยๆนะคะ เอ่อห้าร้อยบาทนะคะ ดูซิวันนี้ควีนนี่จะเทรดทำกำไรไปได้เท่าไหร่ นะคะ ด้วยเทคนิคสามตัดห้านะอันนี้เทรดของ ไอ คิว นะคะ อ่ะโอเค กราฟนะคะ กราฟ ดูก่อนกราฟเป็นเทรนอะไรเทรนลงเนาะชนแนวรับแล้ว เดี๋ยวเอาแนวรับลงมาก่อน ปึ๊บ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 นะคะ โอเค คราวนี้เป้าของเราคือเท่าไหร่คะห้าร้อยใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวเราก็เทรดไม้อร่อยห้าไม้นะคะ เดี๋ยวหากราฟง่ายๆก่อนนะคะ เทคนิคของเราง่ายมากนะ รอ sto ตัดขึ้นซื้อขึ้น เนี่ย sto ตัดขึ้นซื้อขึ้น เอส เอ็ม เอ ตัดขึ้นซื้อขึ้น อ่า ไข่ปลาอยู่ด้านล่างซื้อขึ้นนะคะ เช่นกัน เส้น เอส เอ็ม เอ เนี่ย ฟ้าตัดแดงเนี่ย ฟ้าตัดแดงลงมาเห็นไหมตัดลงมาเตรียมซื้อลงเนี่ย ต้องตัดก่อนซื้อลงนะคะ อ่ะไป รอ รอก่อนนะครับ รอมันตัดก่อนนะครับ ยังไม่ตัดนะครับ ไข่ปลายังไม่เกิดนะ เอาเอ่อ อันนี้คุยนี้ก็ไม่ได้ backtest หรอกนะ เปิดปุ๊บกดให้ดูเลยนะครับ อ่า ดูสักครู่ อันนี้เกิดโดจินะ มีแรงไหม มีแรงไหม โอเค เดี๋ยวเอา นี่ชน สโตตัดขึ้นนะ เดี๋ยวรอสามสิบก่อน ร้อยมันได้สามสิบตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะเล่น อ่า เปิดแท่งใหม่ ราคาเปิด ตอนนี้ต้องให้ได้สามสิบวิ อ่ะ แล้วเราก็ใส่ไปร้อยบาทแบบนี้นะคะ อ่ะ เปิดยัง กด กดขึ้นค่ะ สโต สโตตัดขึ้น เห็นไหม ไอ ไอเส้น เอส เอ็ม เอ ตัดขึ้น กดขึ้น อ่ะ มาลุ้นกันค่ะ อ่าถ้ามันมันลงแบบนี้ไม่ต้อง worry นะคะ ไม่ต้อง worry เดี๋ยวคุยนี่จะสอนแก้ไม้ อันนี้คือติด sideway อ่ะโอเค อันนี้ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวคราวนี้คุยนี่จะสอนแก้นะ แก้ไม้นะ ใจเย็นนะ ดูซิมันเป็นอะไร อันนี้กลางน้ำเนาะ แก้ที่สองร้อย กดขึ้นไปเลยอะค่ะ เป็นที่สามสิบวินะคะ อันนี้คือ sideway นะคะ กราฟมันจะดีดขึ้นมาถึงตรงนี้เลย เนี่ยค่ะ ปึ๊บ ขึ้นมาเส้นสีแดง โอเค วิน เห็นไหมคะ เวลาเราแพ้เราอย่าตกใจนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาอธิบายก่อน เออ ตรงเนี้ยทำไมควีนนี่ถึงกดขึ้น เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับอยู่ เห็นไหม กราฟมันวิ่งขึ้นอยู่ วิ่งวิ่งวิ่งขึ้นมานะคะ แล้วมันมาพักอยู่ตรงนี้ พักอยู่ตรงแท่งสีแดงตรงนี้ ตรงเนี้ยเขาเรียกแท่งผักนะคะ ไอ้แท่งแดงเนี่ยเขาเรียกแท่งผัก เนี่ยค่ะ เนี่ยแท่งแดงเนี่ยคือแท่งผัก แล้วมันเป็นเทรนขึ้นเนาะ เทรนขึ้น แล้วควีนนี่ตีแนวไว้เห็นปะ ตรงเนี้ยจริงๆแล้วอะตรงเนี้ยคือแนวต้าน แต่มันเปลี่ยนจากแนวต้านเก่าเป็นแนวรับใหม่นะคะ ควีนนี่ก็เลยกดขึ้นไป อ่า เป็นไงคะ เราก็ได้กำไรมานะ ขาดทุนไปร้อยหนึ่ง นะคะ แต่เราก็บวกมานะ ได้มาเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบแปดบาท โอเคไหม อ่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อนะ เดี๋ยวเราหาออเดอร์สวยๆเทรด อันนี้เราใช้แนวรับแนวต้านช่วยด้วยนะคะ บางทีสองเส้นแล้วมันไม่ลงอย่างเงี้ย มันติดแนวอย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้วอลลุ่มแท่งเทียนเข้ามา ช่วยนะ ว่ามันติดแนวไหม อ่ะ ของเราต้องการห้าร้อยใช่ป่ะ ขาดอีกเท่าไหร่ ขาดอีกสองร้อยห้าสิบ ไป ไปต่อ ปึ๊บ ดูสิ มีออเดอร์ไหนน่าเทรดมั่ง โอ้โห กราฟแบบนี้เป็นไงคะ กราฟแบบนี้มั่วมากค่ะ เส้นพันกันมาก ไม่เอานะคะ ดูต่อ มันอันเดียวกันปะ โอ้อันนี้ อันนี้เป็นไงคะ ติด โอเค ตีแนวไว้ก่อน อันนี้เขาเรียก sideway เนอะ มันจะ sideway จริงๆหรือเปล่า หรือมันลงอะไรเงี้ย ก็ต้องดูค่ะ อันนี้ลงมาละเห็นนะ ลงมาละ ใจเย็นๆค่ะ มันลงแล้วก็เปลี่ยนค่ะ หากราฟ ตีเส้นไว้นะคะ ตีเส้นเราดูดีๆนะคะ ตีเส้นเราดูดี เวลาเราเทรดเราอย่าไปกลัวนะคะ แต่ว่าเราต้องเทรดแบบมีความรู้เนอะ อย่าเทรดแบบมั่วนะคะ เออ ถ้า ถ้าเทรดแบบมั่วไม่แนะนำให้เทรดเนาะ ศึกษาข้อมูลก่อน อ่า เห็นป่ะ อันเนี้ยเขาชนแนว เขาชนแนว เขาไม่น่าจะทะลุเนาะ เขาไม่น่าจะทะลุ คราวนี้เดี๋ยวเราต้องรอก่อน รอว่าเขาจะขึ้นต่อได้ไหม เป็นไงคะ อ่ะดูสิเขาขึ้นต่อได้ไหม กดลงค่ะ แต่ว่ามันขา ขาไอ้ ขาไอ้แท่งนี้เห็นไหม กดลงไปที่สองร้อยนะคะ จริงๆวินสองไม้เราก็จบแล้ว ปิดจ็อบแล้วนะคะ โอเค ออเดอร์นี้เรา win นะคะ อ่า ได้เก้า ได้มาเก้าร้อยยี่สิบแล้ว เห็นไหม โอเค อ่า มาวิเคราะห์ออเดอร์นี้กัน ทำไมคุณนี่กดลง เพราะว่าอะไร คุณนี่บอกแล้ว เส้นเนี้ยเป็นเส้นแนวต้าน เห็นไหม แนวต้าน เห็นไหม มันไม่ทะลุ เห็นปะ เส้นสีขาว เพราะฉะนั้นกราฟมันจะวิ่งอยู่ในแนวเนี้ย นะคะ บวกกับเป็นไงคะ มีแรง แรงอะไรคะ มีแรงซื้อเห็นป่ะแท่งแดงเนี่ย ทุบลงมาแล้วนะคะ จังหวะที่ครูนี่กดเนี่ยครูรอจังหวะว่าเออให้เส้นมันตัดลงมานะตัดแล้วเผื่อเวลาไว้นะคะกดลงเลยนะคะอย่างแม่นยำโอเคไหม อ่ะใครมีคำถาม inbox เข้ามานะคะเทคนิคนี้คือสามตัดห้านะสามตัดห้าแต่ว่า ครูนี่เอ่อ advance นิดนึงคือดู แนวแนวรับแนวต้านด้วยถ้ามันไม่พ้นอย่างเงี้ยเรากดลงได้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะก็ ขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ